OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นั้นเรื่องราวที่ผมจะนำมาเสนอให้เพื่อนได้รับชมก็คือ 5 เรื่องราวจากต่างโลกของนักเดินทางนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังในวันนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก Voice Line ของนักเดินทางและไอเทมที่กล่าวถึงเรื่องราวการเดินทางของนักเดินทางก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเดินทางมาถึงยังเทรวัตนั่นเองครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวที่ออกมาจากปากของนักเดินทางเองและก็จะมีข้อมูลที่สามารถหาได้จากในไอเทมนะครับโดยเรื่องราวจากต่างโลกที่ตัวของนักเดินทางเคยกล่าวถึงนั้นจะมีอะไรบ้างก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับเรื่องแรกการเล่นแร่แปรธาตุเรื่องราวนี้ครับจะออกมาจากบทพูดของนักเดินทางที่มีความเกี่ยวข้องกับเล่นแร่แปรธาตุครับตัวของนักเดินทางเนี่ยมีความสนใจและสงสัยเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุของทวีปเทรวัตเป็นอย่างมากเนื่องจากโต๊ะเล่นแร่แปรธาตุที่เขาเจอในโลกแห่งนี้ครับมันจะตั้งอยู่ข้างทางเลยซึ่งมันแตกต่างจากต่างโลกที่ตัวเขาเนี่ยจากมาตัวของนักเดินทางในระบุว่าในโลกที่เขาจากมานั้นการเล่นแร่แปรธาตุจะถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับดังนั้นครับการที่เขาได้เห็นโต๊ะเล่นแร่แปรธาตุตามข้างทางแบบนี้มันจึงเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างมากสำหรับเขาและนี่จึงอาจทำให้เรารู้ได้นะครับว่าการเล่นแร่แปรธาตุในต่างโลกที่นักเดินทางจากมานั้นมันก็น่าจะมีความสำคัญอย่างมากและเป็นปริศนาอยู่พอสมควรเลยครับเรื่องที่ 2 ช่วงเวลากลางวันและกลางคืนแตกต่างกันในบทพูดที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลากลางวันและกลางคืนของนักเดินทางนั้นนะครับจะถูกพูดถึงใน Voice Line เกี่ยวกับเทรวัตตัวของนักเดินทางนั้นครับจะให้ข้อมูลกับไพมอนว่าช่วงเวลากลางวันและกลางคืนในเทรวัตนั้นค่อนข้างที่จะไวอย่างมากครับอีกทั้งเมื่อถึงช่วงเวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยก็จะมีดวงดาวมากมายปรากฏขึ้นด้วยซึ่งตัวของนักเดินทางก็สงสัยนะครับว่าดวงดาวที่อยู่บนฟากฟ้านั้นมันจะสอดคล้องกับชะตากรรมของชาวเทรวัตไหมจากข้อมูลตรงส่วนนี้ครับมันจึงอาจทำให้เราเข้าใจได้นะครับว่าโลกที่นักเดินทางจากมานั้นน่าจะมีช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่ยาวนานกว่าในเทรวัตและอาจจะมีความเป็นไปได้ครับว่าดวงดาวที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าของโลกที่นักเดินทางเดินทางจากมานั้นครับมันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโชคชะตาของเหล่าผู้คนนั่นเองเรื่องที่3ไอดอลเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไอดอลนั้นแน่นอนครับว่าบทพูดนี้ถูกกล่าวถึงใน Voice Line ที่เกี่ยวข้องกับบาบาร่าตัวของไพมอนครับได้ถามนักเดินทางนะครับว่าไอดอลนี่คืออะไรตัวของเธอเนี่ยไม่เข้าใจโดยตัวของนักเดินทางก็ได้อธิบายให้ไพมอนฟังนะครับว่าไอดอลนั้นเนี่ยคืออะไรกันแน่ซึ่งจากความเข้าใจที่ตัวของนักเดินทางมีเกี่ยวกับไอดอลนะครับมันจึงอาจทำให้เราตั้งข้อสังเกตได้นะครับว่าในโลกที่นักเดินทางจากมานั้นเนี่ยก็น่าจะมีไอดอลเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากทีเดียวเรื่องที่ 4 การล่มสลายของดวงดาวเรื่องราวการล่มสลายของดวงดาวนั้นจะถูกกล่าวถึงในเรื่องราวของ Wing of Descension ปีกพิเศษที่จะได้รับเฉพาะคนที่เล่นใน Playstation เท่านั้นนะครับโดยเรื่องราวในปีกนั้นเนี่ยได้บอกกับเราว่าปีกอันนี้เปรียบเสมือนกับผ้าที่มีใครคนนึงเนี่ยได้มอบให้กับนักเดินทางไว้ครับซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคนที่อ่อนโยนกับนักเดินทางอย่างมากนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครอะนะโดยในระหว่างการเดินทางข้ามฟ้าข้ามทะเลของนักเดินทางตัวของเขาเนี่ยครับได้เผชิญหน้ากับการดับสูญของดวงดาวและเขายังกล่าวอยู่นะครับว่า ความมืดมิดในตอนนั้นได้ดับสูญไปชั่วครู่และจะหวนกลับคืนมาดูดกลืนแสงสว่างใหม่อีกครั้งซึ่งจากข้อมูลที่ได้มานั้นเนี่ยมันจึงทำให้เราพอทำความเข้าใจได้นะครับว่าในระหว่างการเดินทางของนักเดินทางเนี่ยพวกเขาน่าจะได้พบเจอกับการดับสูญของดวงดาวมามากมายโดยสาเหตุที่ดวงดาวเหล่านั้นเนี่ยดับสูญไปก็อาจเกี่ยวข้องกับความมืดปริศนาที่ดูดกลืนแสงสว่างนั่นเองครับเรื่องที่ 5 ความมืดมิดที่กลืนกินดวงดาวนับพันล้านดวงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความมืดมิดที่กลืนกินดวงดาวนับพันล้านดวงนะครับเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดเอาไว้ในอาวุธ Sword of Descension อาวุธพิเศษสำหรับผู้ที่เล่นใน Playstation โดยข้อมูลในดาบนะครับได้ระบุว่าดาบเล่มนี้เนี่ยเคยถูกกวัดแกว่งมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งสาเหตุของการกวัดแกว่งดาบเล่มนี้นั้นก็เพื่อที่จะนำพาโลกของพวกเขาที่เคยดับสูญไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาอีกครั้งโดยผู้ที่ถือครองดาบเล่มนี้ครับก็คือผู้ที่ท้าทายกฎของการเกิดและดับของจักรวาลซึ่งดาบเล่มนี้นะครับก็มีเอาไว้สำหรับเผชิญหน้ากับความมืดมิดที่กลืนกินดวงดาวนับพันล้านดวงนั่นเองซึ่งทางตัวดาบก็ได้บอกใบ้เอาไว้นะครับว่าบางทีการที่นักเดินทางได้มุ่งหน้ามาถึงยังทวีปเทรวัตนะครับมันก็อาจเกี่ยวข้องกับการเสาะหาบางสิ่งบางอย่างในการเผชิญหน้ากับชะตากรรมของโลกนั่นเองครับจากข้อมูลที่เราได้รับมานั้นเนี่ยมันจึงทำให้เราเข้าใจได้นะครับว่าในต่างโลกที่นักเดินทางเดินทางจากมานั้นเนี่ยน่าจะมีหายนะบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ประทุขึ้นอยู่ครับซึ่งต้นตอของหายนะนั้นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับความมืดมิดนั่นเองโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเบาะแสต่างโลกของนักเดินทางนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างมีสเกลที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับโลกที่นักเดินทางจากมาเนี่ยซึ่งพอเป็นอย่างนี้ครับมันจึงมีความเป็นไปได้นะครับว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยจบทวีปเทรวัตไปแล้วหรือก็คือผ่านไปแล้ว7ประเทศแล้วก็จบ chapter ของแคริอาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับการต่อเนื่องของ Genshin Impact เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หยุดแค่ในทวีปเทรวัตเท่านั้นครับในอนาคตนะครับถ้าเกิดจบ chapter เทรวัตไปเราอาจจะได้ไปพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าความมืดมิดที่กลืนกินดวงดาวนับพันล้านดวงก็อาจเป็นไปได้ครับเพื่อนๆล่ะครับเมื่อได้ฟังข้อมูลเหล่านี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนักเดินทางก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ